มื้อนี้มาหาอยู่หากินคือเก่าล่ะครับ มื้อนี้หาหน่อไม้ มาสองคนมื้อนี้ ขวดกุนๆ อยู่พุ้น <laughs> จักสิได้บ่ได้บ่ หาไปกินหาไปฝากเขานำ ปานนี้นี่คือสิออกหลายแล้วล่ะ เบิ่งทรง เด้ เด้ เห็นบ่น่ะ โอ้ โอ้ แฝดเลยตัว สองอัน สองหน่ออยู่ติดกัน แม่กับลูก สามหน่อมันตัวนี้ พุ้นน่ะ เห็นบ่ โอ้ จัดการ จัดการ มา บ่เลิกปานนั้น มัน อยู่นั่น คันก้นเอาดีๆ มันได้ไงอยู่เด้ ก้นไปก้นมาเสียบ่ไหวเลยนี่ ผีหลอกคักๆ เด้ <laughs> จกมันก็ไปแล้ว <laughs> งัดกะงัดเนี่ยปานนั้น <laughs> โอ้โห คันหน่อมันงอไปจังพุ้น เฮาก้นลัดทางอีกทางหนึ่งแหม เออ มันค่อยสิ เพราะว่ามันงอไปหาตอมัน <laughs> หมุนอุ้ยปุ้ยปันหำเลยบัดนี้ <laughs> เดี๋ยวสิข้ามไปเบิ่งทางพุ้น ทางนี้ฮอยหาหลายโพด หมุนปุยๆ อยู่ ฮอยปานไก่เขี่ยเว้ย จักผู้ใดต่อผู้ใดมาหาเนี่ย หลายอยู่ดอก แต่ว่าฮอยคนก็หาหลายคือกัน เดี๋ยวสิข้ามไปหาทางพุ้น ทางนี้คนหาหลายโพด ปู๊น ฮอย ทางนี้คนหาหลายโพด ฮอยแปนมิลินอยู่ ปานไก่เขี่ย จักไผมาหาแหน่ มาหาหลังเขา มาหาขี้เก่า แต่ก็พอมีอยู่ฝั่งนี้ แต่ว่าสิข้ามไปทางพุ้นล่ะ ทางพุ้นน่าสิหลาย คือสิบ่มีคนไปดอก เบิ่งทรง แม่นซะบ่บุ บัดไปแล้วแปนมิลินอีกคือเก่า ฝั่งนี้ก็มีฮอยคนหาคือกัน แต่บ่แปนคือจั่งฝั่งพุ้น ฝั่งพุ้นแปนคักโพด ฝั่งนี้เป็นตามีอยู่นี่ เดี๋ยวลองหาเบิ่ง คันสิเห็นนะ มันอยู่จั่งซี้ ฝังอยู่ในดิน บ่น้อยเด้นี่ เบิ่งทรงแล้วนี่ เบิ่งสถานการณ์แล้วบ่น้อย จัดมัน โอ้ สิได้ อู้ อู้ นี่ นี่ สองหน่อเรียงกันเลยนี่ โอ้ ผัวกับเมียบ่นี่ อยู่เฮียงกันบัดนี้ หมอมันไปกินสิบ่เหลือตนเป็นหยังบ่นี่ แจ่มแจ่ม นี่แหละครับ ผลงานสองคนมื้อนี้ กินเต็มครับ หนึ่งกระสอบกับอีกหนึ่งถุง กับพานมัด <laughs> พานหาหน่อไม้ บ่แม่นพานหาสัตว์เด้ พานหาหน่อไม้ โอ้ ได้หลาย ได้หลาย เอาไปแบ่งหมู่แบ่งพวกนำ ไป ได้เวลากลับแล้วเฮา เดี๋ยวตัดความสะอาดสิได้แบ่งไปให้เขากินนำ เจ้าของกินบ่เบิดดอก ผู้ละสามสี่หน่อ แบ่งไปน้ำใจ เจ้าของก็แบ่งไปกินหน่อยเดียว หลายโพด แต่หน่อใหญ่ๆ แบ่งไปสู่หมู่สู่พวกกิน แบ่งให้เพื่อนบ้านกินนำ มันหลายโพด เจ้าของกินบ่ไหวดอก บ่หวาดบ่ไหว มันหลาย แต่หน่องามๆ หน่อใหญ่พร้อม แต่หน่อใหญ่ๆ โอ้ งามคัก ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว งวดนี้มีแต่งามๆ มีแต่หน่องามๆ แต่หน่อใหญ่ๆ พุ้น โอ้ เป็นตาแซ่บคัก เดี๋ยวสิแบ่งไปฝากเพื่อนบ้านนำ เจ้าของก็สิแบ่งไว้กินจักสี่ห้าหน่อนี่แหละ เอาไว้หลายก็กินบ่ทัน เดี๋ยวค่อยไปหาใหม่เอา ฝากหมู่ฝากพวก งามคักงวดนี้ พุ้น มันใหญ่คัก โอ้ พุ้นเอา นี่ ตาแซ่บอยู่นี่ ทำความสะอาดแล้ว เอามาฝากลูกพี่ไง ห้าหน่อ ส่ำนี้ก็สิดีใจแล้วมั้ง タケノコです。 ลูกพี่นะ ลูกพี่ไง 大きいでしょ。いらない。はい。食べてください。 <laughs> 重いよ。これ一番いいな。そうそう。やりやすい。
ลูกพี่ใหญ่ ลูกพี่นา ปุ่น อุปกรณ์การเกษตรเราเต็มอยู่ ลูกพี่ใหญ่ ลูกพี่เจ้าของนาจักว่าจักไหล ปุ่น รถมีสองคัน รถไถนา มีฮอดโรงสี โรงอบ มีพร้อมเบิด มีทุกอย่างแล้ว ลงทุนหลาย แต่ว่าก็กำไรหลายเนาะ ญี่ปุ่น